สวัสดีครับผมแสงมรกต ส.ซันโยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา2 สัปดาห์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ซันโยครับ
อยู่ที่
กาฬสินธุ์ครับ
มีใครเป็นคู่บอลซ้อมแล้วมั่ง
ก็มีพี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่เพื่อนในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
15
สูงเท่าไหร่ครับ
160 กว่า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
49 กว่า
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเด่นชัยนะเคยต่อยกับเขาไหม
ยังครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ยังครับ
ได้ดูยัง
ยัง
แล้วเดี๋ยวตอนเย็นต่อยเขา วางเกมวางแผนให้ดีอ่ะ
ก็เรื่อยๆตามสไตล์ครับ
ไม่ต้องดูเลยนะแก้ไขกับบนเวทีเลย
ครับ
ล่าสุดต่อยไหนไว้
ไปที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
วันทีมครับ
ไปมั่ง
แพ้คะแนนครับ
พาแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
103ครับ
103ก็เวทวันนี้เลยใช่ไหมวันนี้ก็103ชั่งน้ำหนักยัง
ช่างครับ
เป็นไงบ้าง
เกินจุดสาม
จุด3เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาเอาชนะพร้อมแจ้งเกิดด้วยนะ
ครับ ครับ
คุ้มมากี่กิโล
คุมมา3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
100 กว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ